สวัสดีครับพี่น้องครับ เกษตรก้าวหน้า ห้าจี มื่อนี้มาพ่อ กองทัพ รถเกี่ยว น้อยนะครับแปลงหนึ่งหาขั้นนะพี่น้อง มีแต่อุ่มน้ำกันทั้งหมดเนาะ ยิ่งใหญ่แห้งนะครับหน้าบิ่งเดียวนะครับ หน้าอยู่ประมาณ สุดยอดเนาะ สุดยอด เข้ากับว่าท่านสุขปานใดเด้อพี่น้อง แต่ว่ารถเกี่ยวมาทั้งหมด หาขั้นครับคูโบต้าเจ็ดสิบกลุ่มเบิดเลย พี่น้อง มันบ่มันเบิ่งเอานะครับ ให้กว่า รถสนามนะครับ มาเป็นทีมเลย เนาะ ตัวนี้ ดี ซี เจ็ดสิบธรรมดานะครับตัวนี้ เจ็ดสิบ จี เลย นะ ตัวนี้ค่อนข้างที่มีปัญหาพันข้อนะ มื่อนี้เกษตรก้าวหน้า ห้าจี พ่อพอดีพี่น้องมาพ่อพอดี สุดยอด ขบวนคูโบต้านะครับ คูโบต้าหาคันนะครับในแปลงเดียว ทีนี้เข่าพี่น้องเบิ่งเอา เข่าเหลือน้ำครับ ที่ได้จักพุละจักถุงเนื้อพี่น้อง นี่คือหน้าตาเข่านะครับ เข่าเขตอำเภอปางกูเฮาเนาะ ทั้งอื่นเป็นจะไรบ่โห นะ นี่อยากให้พี่น้องได้เห็นเนาะ นี่คือเขา แต่ละขั้นเนี่ย ดูเดือดเลยนะครับ นี่เป็นหญ้าเขาเอิ่นว่าหญ้าใส่ไก่เลยพี่น้อง ค่อนข้างเหนียวเนี่ยนะครับแต่ละขั้นเนี่ย ว่าธรรมดาขั้นนี้ก็พันข้อมาแล้วนะครับ เลยต้องจอด เนาะ นะครับนี่เจ็ดสิบนะครับมีแต่เจ็ดสิบพี่น้อง รถขนาดน้อยเนาะ นี่หาโตนะครับในแปลงเดียวนะครับแปลงน้อยๆ เขาก็มีแต่หญ้าพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งเอาเนาะ แสดงว่าเจ้าของหน้าเพิ่นนี่สุดยอดแห้งนะครับ อืมนี่รถคูโบต้ามาหาขั้นนะขบวนนี่ ไปใส่แปลนเมื่อแล้วครับ เนาะพี่น้อง แนงแลน้ำปนกันแน่เบิ่งงามแห้งนะครับนี่เบิ่งแจนี่สี่หาขั้นนะครับหาขั้น เนาะ แลนแทบสิจิ้มดากกันคนละพี่น้อง พอดีมาพอตอนค่ำพอดี ก็อยากให้พี่น้องได้เห็นนะครับว่า ทีมงานรถเกี่ยวเพิ่น เนาะ ไปใส่เพิ่นไปน้ำกันนะครับเนี่ย นะ ไปเมืองไหนมุนเมืองหันเพิ่นว่า เนาะ เออ ตรงนี้เนี่ยเมืองโอ้เป็นตาเบิงแห้งพี่น้องคันใดโดน เบิ่งมุมสูงก็สิงามครับ เนาะ เดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์เพิ่นเนี่ย เอารถ รถมาได้ใส่
กันทะลักครับ
ฮะ
กันทะลัก
มาทั้งหาคันเลยบ่
ครับ
โอ้ สุดยอดเท่าแก่เดียวคือว่ารถไฟรถมัน ลงช่องเลยลงช่อง <laughs> ฮะ กำลังติดข้ออยู่นะครับ เออ รถมาจากกันทะลักคนเนาะ ทีมงานเนี่ยสุดยอดเนี่ย กำลังมาฮอดบ่
ไปครับ
กำลังมามื้อนี้บ่
มาไปน้ำเทมือเลยครับ
เอามื้อนี้ก็ยังไปเกี่ยวอยู่ไสมา
ครับบ้านคุณพระ
โอ้ โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดอ้วน เพิ่นไล่บอกกันไปแล้วนะครับ ทีมงานนี่มีน้ำกันหาขั้นมาจากกันทะลักนะครับ สุดยอดสุดยอด แล่นกันให้กว่า รถสนามเลยพี่น้อง เฮ้ยสัมภาษณ์เนี่ย มาจากไหนก็
กันทะลักครับกันทะลัก
เท่าแก่เดียวบ่
แค่เดียว
โอ้ยสุดยอดนะ มีแต่เจ็ดสิบบ่
รถแม่ต้นครอบครัว
มาลามีแต่เจ็ดสิบ
แม่ครับ
โอ้ เมื่อนึงใหญ่จังไรล่ะหากันน่ะ เมื่อที่หลายเป็นร้อยไร่ไปเลย
สองมือ
อ๋อเอาเอาโชคดีโชคดี บ่มีเวลาสิคุยนะครับ พี่น้องเพิ่นทีมงานเพิ่นว่าเฒ่าแก่เดียวครอบครัวเดียว หาคันนะครับ มาจากกันทะลักเนาะ มีแต่รถรุ่นเจ็ดสิบนะครับก็เลยเพิ่นบ่ มีเวลาสิเว้าหลายเนาะ ถามหน่อยหนึง ก็บ่เป็นหยังนะครับ ก็เท่านี้เนาะครับเนาะอยากให้พี่น้องได้เบิ่งว่าเฒ่าแก่ใดอยากเล่นรถเกี่ยวนะครับเนาะ ก็ อยากให้เบิ่ง <laughs> นี่คือ การ เกี่ยวเข่านะครับเออนี่เบิ่งแต่ต่อ ต่อเฟืองนะพี่น้อง จะเอาไรไรจักบาทกับบ่ฮู้นะครับ โอ้ พอกันคลิปต่อไปนะพี่น้องเออคลิปนี้อาจจะบ่มีสาระปานใดแต่ว่าอยากให้เบิ่ง คือหมดนะครับแลนเต็มธงเลยนะครับ ให้เดียวหาขั้นนะพี่น้อง พอกันคลิปต่อไปนะครับ เกษตรก้าวหน้า ห้าจี พ่อหนองพัดเนาะ เอาไว้พอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ